คลิปนี้เป็นการรีโนเวทบ้านนะครับ ใครที่มีบ้านไม้อยู่เก่าๆเลยนะ ก็รุ่นปู่หรือรุ่นพ่ออะไรก็ตามแต่เราอยากรีโนเวทบ้านนะครับ ชมคลิปนี้ สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยนะครับ ช่องจะได้พูดเรื่องบ้านกัน นะฮะคลิปนี้เอาบ้านที่เป็นบ้านไม้เก่าๆแล้วมาทำการรีโนเวทมาฝากนะครับ ก็เดี๋ยวขอไล่เรียงไปเลยแล้วกันนะครับ บางทีมันถ้าเข้า detail มากๆเนี่ยมันอาจจะยืดยาวนะครับ ก็คือเวลาที่พี่เอกจะดูเรื่องการรีโนเวทบ้านให้ลูกค้าเนี่ยพี่เอกจะดูอยู่3ส่วนนะครับ ก็คือมีในเรื่องของ อันแรกเลยคือสิ่งที่เป็นอยู่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยบ้านเป็นยังไงนะครับ อันที่2คือสิ่งที่เราอยากจะได้นะครับ เราอยากจะได้บ้าน ที่เราจะรีโนเวทเป็นยังไง อันที่3ก็คือเรามาดูว่า ไอ้สิ่งที่อยากจะได้เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมอันนี้ก็ไล่เรียงกันไปนะครับ ฉะนั้นขอมาดูเรื่อง story detail ก่อนนะครับ ว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้าน เป็นบ้านไม้ เป็นบ้านไม้ไทยเลยแหละ ก็คือจะเป็นสีไม้เข้มๆทึมๆน้ำตาลน้ำตาลเข้ม น้ำตาลแดง เป็นหลัก แล้วอยากจะรีโนเวทบ้านใหม่นะครับ ทีนี้อยากจะได้บ้านแบบสไตล์แบบมินิมอลโมจิผสม loft นิดๆนะครับ ให้มันดูแบบสว่างสดใส ดูเป็นบ้านที่มีพื้นที่ใช้งานที่สบายขึ้นโปร่งโล่งขึ้น โอเค ทีนี้พี่เอกดูละสิ่งที่เป็นอยู่มันเป็นบ้านอย่างนี้ เรารอดูข้อมูลในเรื่องของโครงสร้าง มันมีโครงสร้างของคอนกรีตนะครับ ที่เป็นตัวเสาเนี่ย เสาพื้นนะครับ แล้วก็ไม้ตรงไม้พื้นไม้ชั้น2 หลังคาชั้น2 ก็เป็นโครงไม้ นะครับ ผสมกัน โอเค โครงสร้างยังดีอยู่ นะครับ พอมาดูสิ่งที่อยากจะได้เนี่ย โอเค อยากจะได้บ้านสไตล์นี้ ถ้านำของเก่าหรือออกบางส่วนแล้วใส่เข้าไปใหม่นะครับ ใช้ผนังเบาๆ ของเบาๆนะครับ ไม่สร้างภาระให้โครงสร้างเนี่ย อันที่3จะเกิดขึ้น ก็คือเป็นไปได้ไหม คือเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บ โอเค เราก็เริ่มงานออกแบบได้นะครับ ภาพรวมของบ้านเป็นประมาณนี้นะฮะ ตัวบ้านเนี่ย มันเป็นบ้านเก่าเนาะไม้ฝาทั้งหมดเนี่ยพี่เอก ต้องรื้อออกนะครับเพราะว่าเราอยากให้บ้านมันสว่างขึ้นนะครับแล้วก็ตัวหน้าต่างไม่เอาไว้เลยนะครับสิ่งที่เราแตะไม่ได้คือในส่วนของความสูงของ ด้านล่างนะครับ พื้นชั้นล่างกับพื้นชั้น2ซึ่งมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่าเสาสมัยก่อนก็ไม่นิยมที่จะหล่อเสาสูงๆกันนะครับพอเป็นชั้น2เนี่ยเราสามารถจะ ต่อหลังคานะครับเปลี่ยนโครงหลังคาใหม่ได้ให้บ้านมันดูสูงโปร่งขึ้นเพราะว่าชั้น2เนี่ยเราจะเพิ่มห้องนอนอีก3ห้องนะครับทำเป็น3ห้องนอน1ห้องพระนะครับ เพื่อให้มันใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีห้องน้ำด้วย นะครับก็โอเคไปในส่วนชั้น2เนี่ยเราสามารถ จะขยับในส่วนของความสูงหลังคาเพื่อให้ดูไม่อึดอัดนะครับเวลาที่เราอยู่ชั้น2นะครับ แล้วก็อีกนิดนึง นะครับในเรื่องของประตูหน้าต่างเนี่ยของเดิมมันเป็นไม้เนาะเราคิดว่ามันดูทึบดูตันไปเพราะมันเล็กนะครับถึงแม้ว่าเราจะ เปิดหน้าต่างทุกช่องก็ตามแล้วมันก็ทำให้ ไม่ช่วยให้บ้านเรามันดูโปร่งดูโล่งเท่าไหร่นะครับนี้เราก็เลย ไม่เอานะครับ เราเซตใหม่ว่า เราจะทำช่องเปิดใหม่บางช่องเนี่ย ใช้ช่องว่างระหว่างเสาถึงเสาเลยนะครับแล้วก็ให้มันสูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้ฉะนั้นส่วนที่เป็นงานเพิ่มเข้ามาในเรื่องของผนังเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับการรื้อของเดิมออกแล้วเสริมด้วยสมาร์ทบอร์ดด้านนอก แล้วก็ด้านในกุด้วยยิปซัมทาสีขาวซะเนี่ยก็ ถือว่าไม่มีการเพิ่มภาระให้โครงสร้างมากเพราะว่า ในส่วนของ หน้าต่างกระจกอลูมิเนียมเนี่ยก็ความน้ำหนักก็ไม่ได้มากจนเกินไปนะครับทีนี้สิ่งที่เราได้เพิ่มเข้ามาในเรื่องของ ที่จอดรถนะครับของเดิมมันเป็นศาลานั่งเล่นเล็กๆเนี่ยตัวที่จอดรถเนี่ยเราไม่เอาแล้วก็ใช้เป็นโครงสร้างใหม่แล้วทางเรื่องของว่าไหนๆรื้อแล้วก็อยากจะใช้งานตัวดาดฟ้าของที่จอดรถเนี่ยขึ้นมาด้วยให้มันเป็นอเนกประสงค์นะครับก็คือข้างล่างจอดรถได้ข้างบนก็เป็นดาดฟ้าเป็นระเบียงของชั้น2หรือขึ้นจากชั้น1ไป ก็ได้อันนี้ก็โอเคได้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็ทำให้บ้านหลังนี้ดู มีอะไรมากขึ้นนะครับทีนี้ภาพรวมของพี่เอกก็คือ เวลาเราดีไซน์วางโซนนิ่งเนี่ยก็พยายามนึกถึงตัวโครงสร้างบ้านเก่าเนาะในเรื่องของการวางห้องการวางห้องน้ำเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ห้องด้านริมเพราะว่าเราไม่สามารถจะไป วางถังอะไรข้างในบ้านได้ต้องใช้พื้นที่ด้านนอกซึ่งตรงนี้โอเคมีความเป็นไปได้บางส่วนเนี่ยเสริมเข้าไปทำให้ดูทันสมัยขึ้นใช้บล็อกช่องลมที่ทุกคนแซวพี่เอกว่าพี่เอกบล็อกช่องลมก็ใช่ครับเพราะมันมีหลายอย่างแล้วก็ตัวนี้จริงๆเมื่อก่อนไม่ค่อยคิดกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มพอเริ่มใช้ปุ๊บก็เริ่มแพร่หลายเพราะว่าตัวออกแบบบ้านสไตล์มินิมอลอะไรมันก็ค่อนข้างจะเข้ากันกับการใส่ตัวช่องลมไป นะครับก็หลักๆประมาณนี้นะมี loft ผสมมินิมอลมูจิมากขึ้นทีมงานก็ไล่เรียงไปแล้วเปิดคลิปให้ดูบ้างเปิดรูปให้ดูบ้างนะครับเพราะว่าบางทีถ้าลง detail ทั้งหมดเนี่ยอาจจะทำให้สูญเสียอรรถรสในการมองภาพไปก็ ภาพรวมมันประมาณนี้นะครับจริงๆมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับในการ renovate บ้านเนี่ยนอกจากสิ่งที่เป็นอยู่สิ่งที่อยากได้แล้วเป็นไปได้ไหมเนี่ยตัวเป็นไปได้ไหมเนี่ยมันกำหนดด้วยงบประมาณด้วยนะครับบ้านหลังนี้ ถ้าให้พี่เอกสรุปเนี่ยพื้นที่อยู่ที่ 268 ตารางเมตรนะครับรวมที่จอดรถก็ดาดฟ้าที่จอดรถด้วยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยพี่เอกไม่กล้าสรุปเลยการตั้งงบประมาณเนี่ยบางทีเราไปบีบงบประมาณแล้วต้องการจะรีโนเวทบ้านเนี่ยการรีโนเวทบ้านเนี่ยมันมีส่วนที่มองไม่เห็นอีกระดับหนึ่งนะครับยิ่งช่างที่มีประสบการณ์หรือผู้ออกแบบที่มีประสบการณ์เนี่ยจะมองออกว่าเราจะเจอปัญหาอะไรแล้วก็ให้เผื่อเงินก้อนนั้นในการแก้ปัญหาเอาไว้เช่นบางทีเรารื้อออกเนี่ย บางอย่างที่มันอยู่ข้างหลังสิ่งที่รื้อเนี่ยอย่างเช่นเรารื้อผนังบางชุดเนี่ยมันเป็นผนังที่มีผนังสองด้านมันอาจจะมีปลวกก็ได้แล้วผนังชุดนั้นน่ะมันใช้การไม่ได้เลยอย่างรื้อโครงฝ้าออกเนี่ยโครงหลังคามันเป็นปลวกขึ้นมาก็ต้องเปลี่ยนโครงหลังคาใหม่ อะไรประมาณนี้นะฉะนั้นก็บอกไม่ได้นะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างนอกจากว่า เราได้ทำมันแล้วนะครับพอทำมันแล้วปุ๊บเรารื้อแล้วถ้าเราไม่ซ่อมเราไม่เติมเงินไม่ทำให้จบก็บ้านหลังนั้นก็จะเสียหายนะครับก็รื้อก็ใช้ไม่ได้ จะไปต่อก็ไปไม่ได้ฉะนั้นการรีโนเวทอาคารเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือมันจะมีงานที่มองไม่เห็นเราต้องเตรียมเงินเพิ่มมาไว้ด้วยนะครับโอเคภาพรวมของบ้านทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับจากบ้านไม้ธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ได้แบ่งห้องนอนอะไรชัดเจนและกลายเป็นบ้านมีหลังคาดาดฟ้าที่จอดรถนะครับพี่เอกก็ถือโอกาสใช้โครงเหล็กเลยในการทำหลังคาดาดฟ้าที่จอดรถนะครับได้บ้านที่เป็นการแยก ห้องรับรองด้านล่างห้องน้ำด้านหลังห้องนอนด้านล่างขึ้นมาอีกห้องหนึ่งสำหรับผู้สูงอายุข้างบน3ห้องนอนมีห้องน้ำเพิ่มเข้ามานะครับก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ในพื้นที่ประมาณ268ตารางเมตรนะครับทีนี้ใครสนใจบ้านหลังนี้แล้วก็สนใจเรื่องงานรีโนเวทบ้านนะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับสอบถามพี่เอกเข้ามาได้นะครับวันนี้คลิปนี้ได้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์พี่เอกเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอกและทีมงานแบบบ้านสวยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ